นางงามได้สวมใส่นะคะ แล้วก็สร้อยคอเป็นผลิตภัณฑ์OTOPของ จังหวัดพะเยาค่ะ
นะคะ ผ้าปักชาวเขานะคะ ทั้งเสื้อแล้วก็กระโปรงพร้อมกระเป๋านะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากภูมิปัญญาท้องถิ่น เครื่องประดับนะคะ จาก ลานนาพัฒนานันท์นะคะ เป็นกลุ่มOTOPจากอำเภอเมืองค่ะ
ค่ะส่วนต่างประเทศเราก็ไม่น้อยหน้านะคะ เพราะว่าดูแล้วสวยงามมากเลย ค่ะการโชว์ในครั้งนี้จะเป็นการโชว์
ลานนานะคะ พัฒนันนะคะ
ค่ะเครื่องประดับและเครื่องแต่งกาย ในชุดแรกๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มแปรรูปผ้าทอชาวเขานะคะ จากตำบลยวนอำเภอเชียงคำ ส่วนใหญ่น้องๆก็ใส่สวมใส่นะคะ เป็นแปรรูปถัก
มาจากกลุ่มผ้าปักชาวเขาตำบลหยวนนะคะอำเภอเชียงคำ
ค่ะวันนี้
ของอำเภอภูซางค่ะ ที่ศูนย์เรียนรู้ห้วยไฟนะคะ ทำมาจากหญ้าแฝกนะคะ แล้วมาจากสานเป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้รูปลักษณ์ โดดเด่นและก็สวยงามค่ะ อำเภอแม่ใจนะคะ รูปที่ปั้นคือมังกรค่ะสารบ้านต้องนะคะ อำเภอคะ เป็นผลิตภัณฑ์จากอำเภอเชียงม่วนประกอบไปด้วยขิง นะคะ อำเภอเมืองพะเยาค่ะค่ะ ผลิตภัณฑ์ชิ้นต่อไปนะคะ คือกระเป๋าเชือกกล้วยนะคะทำมาจากตำบลดงสุวรรณอำเภอดอกคำใต้
ซึ่งเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่มีความสวยงาม อยากจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมกลุ่มผลิตภัณฑ์กะลาทุ่งรวงทองนะคะ
นะคะ ซึ่ง ค่ะ
เป็นของจังหวัดพะเยานะคะ ซึ่งปีนี้และปีต่อไปก็คงจะมีนะคะ จะไปพัฒนาสินค้าOTOPของเราต่อ